เออ ตอนนี้ฮักกันอยู่ <laughs> เออฮักอยู่เออเออนั่นตัวเออโอ้กวมเขาได้บ่ล่ะหนู เด็กน้อยเป็นหยังกันก็สิว่าเด็กงัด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  สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีก อี พี สอง เออ เออ ตอนนี้เฟียอยู่ เออ ตอนนี้ฮักกันอยู่ <laughs> เออฮักอยู่เออ แต่ว่า อย่าให้ผมได้โมโหนะ โอ้โอ้โอ้หัวจักกระเมมตวน <laughs> ทรายหมองนี้คือสิเย็นดีเนาะ มันเป็นทรายเปียกนะทรายล้วนนะอ่า พี่ปีนอนลงพี่ปีนอนลง เขาบอกให้นอนลงลูกนอนลง น้องบอกให้นอนลงอ่ะแม่ นายทหารกับนายพรานเอาเอาเอา เอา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  ให้พี่เล่นน้ำให้พี่เล่นน้ำเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน <laughs> ผู้ปีกะมักให้น้องหยอกเด้คันน้องหยอกเพิ่นก็มักแต่แต่เด้เออเด้อเออเด้อเออเด้อน่ะอัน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 น่ะ นั่นน่ะ อึ้งอ่างหน่อย หืมหืมระวังขาหลังเด้อพ่อสีมเอ้ย ขาสั่นๆเหียนเหียนนั่น เออนั่นเห็นบ่น้องบอกให้นอนน่ะนอนลง อ้วนนอนว่าบัดนี้ อืมอืมอืม นอนลงนอนลงลูกนอนลงอ้วนนอนลงพี่นอนแล้ว นอนลงนอนลงเร็ว พาพี่นอนลง เออให้พี่เล่นน้ำแน่ล่ะค่ะมา เออนั่นตัว เออนั่นตัวเออโอ้ กวมเขาได้บ่ล่ะหนูเขาตัวใหญ่ละได้ <laughs> อ้วนใหญ่กว่าแล้วยืนยืนขวมน้องบ่ได้เลยยืนขวมน้องบ่ได้เลยน้องตัวใหญ่แห้ง หือหืออ่อนเขา อ่อนเขาแล้วภาพแบบนี้ นานๆเพิ่งจะได้เจออีกนะคะนี่ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้านมาแล้วข้านมาแล้ว ข้านมาแล้วข้านมาแล้ว เฮ้ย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 ป้าเต็มป้าเต็ม <laughs> หอบดินแล้วป้าเต็ม <laughs> หอบดินเสกใส่ใจเลยวะ อ่า อันน่ะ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  หอบดินมายัง ฮะ อึ้งอ่างน้อย อึ้งอ่างเกียกใจผุ่นก้าวพี่ปีไปผุ่นละเออ เออ พอตาหายกินหอดเดี๋ยวมืออื่นก็มาโรงเรียนแล้วเดี๋ยวก็เจอกันอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวพี่จะไปออกกำลังกายต่อละเด้อครับ ตั้งผุนกินอีหยังผักหมบ่ กินผักหมเพิ่มพลังแล้วค่ะผุน กินผักหมเพิ่มพลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น โอ้ยมาเตะใต้ให้กัน อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายน้องก่อน เออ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  พี่สิไปเดินออกกำลังกายต่อละเด้อครับอ้วน อ้วนเด้อ ไปเอา เดี๋ยวกำลังกินผักหมแซ่บๆนั่นบำรุงร่างกาย บ่ยอมมาอีก ขั้นอยู่ขั้นอยู่ โอ้ย
มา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 เลยมา
เอ้ ยมาแล้วมาแล้วไปหาน้องเร็วๆมื้อนี้พาเลาะเลาะ สมชายาเบิ่งมื้อนี้ไป ผู้สาวขาเลาะ เลาะไปหาผู้นั่นแล้วก็เลาะไปหาผู้นี่เออ เลาะไปเยี่ยมน้อง พี่ที่แสนดีนะคะ ฮันแสบแห้ง ดึง หวาย ดึงเหล่นซื่อๆดึงบ่กินเนาะ ไปแล้วค่ะไปแล้วป้ายข้างหน้า บ้านอุ้มบุญนะคะป้ายหน้า น้องอยู่บ่บุ เดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงพี่ไปนี่มึงแน่เพิ่นเฝ้าเฝ้าหาน้องเพิ่นไปได้เอา ไปแล้วไปแล้วมาถึงน้องอุ้นแล้ว เออ นานฟาน แม่ฟ้าใส <laughs> แม่ฟ้าใสผู้แล้วหวนบัดนี้ ได้ยินเสียงลูกร้อง ไปแล้ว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 พ่อเอาบ่อยู่แล้ว <laughs> เอ้ย เด็กน้อยเป็นหยังกันก็สิว่าเด็กน้อยเป็นหยังกัน
บ้านเขาตื่นหมด
สร้างบ้านเมียก็ตื่นหมดก็ตกใจ เปื่อดอะปวดอะ ปวดอะ มาหอดกันก็อ่อนกันใหญ่เลยเนาะ แน่ นกแล่นผ่านเต เออ เออ ห้องสมโตตัวละเนาะเสียงใหญ่ๆ โตก็ใหญ่ๆลมมันเข่าทองเสียงมันเลยใหญ่ตีอุ้มบุญ
ว่าแต่ของเขาตกมันตอนเขาก็ตกคือกัน
เป็นหลุมคือกันแมคโครคือกันเนาะ
โอ้จริงเหมือนกัน
เอ้ยแมคโครอุ่มกับแมคโครฝ่าใส เอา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 บ่ได้เห็นกันโดนแล้วเออเอา ก็เคลียร์โนเนียกัน
เอาเรียนเจ้าน้อยไม่ใกล้เก็บขยะเลย
ปุ่นไปลอยอ้อยอีกแล้ว
ไป คนข้างแล้ว
หูหมองพูดปั้นบ้านเจ้าของ เฮ้ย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 
มามา เฮ้ย
อิหยังล่ะ อิหยังล่ะ
ยาแจกไปหนึ่ง
โอ้ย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 ลำอ้อยฟาดแม่ เอาได้มาแล้วคือบ่ให้เจ้าของเขากินน้ำล่ะ ถือไปผุ่น ถ้าแต่เล่นแต่
หาเรื่องหา
ย่างออกกำลังกายกาสำรวจน้องๆ <laughs> ว่าน้องๆอยู่บ้านกันบ่
มาเล่นน้ำอ้วนกับข้าวเดียวเล่นได้ว่าโดน
อืม เล่นน้ำอ้วนเล่นได้บ่ดนได้อ้วนซักไล่ให้
ไปซอยแม่ไก่เก็บขยะ
ฮะสิไปต้อยแม่ไก่เก็บขยะติ
ไปซอยเก็บขยะสิไปซอยอันบ้าน
<laughs> โมเมน โมเมนสิเอารถไปดำให้ติ
ไปหาเท้า
โอ้โอ้ ลำอ้อยเลยสิถึงหัวปออูด โอ้ย
ว่าหาไทยเก็บบ่อน ทหารมือเต้ามาไปเล่นเงี้ยนกาลากี น้ำหาจนว่าเออเฮ้ย
ไปแล้วพุ่นทหาร ไปตายนั่น
เลย
มาล่อเอาลูกสาวเขาไปแล้วพุ่น มาล่อเอามีตังไปแล้วพุ่นอาดลาด
เฮ้ย
โอ้ยกินปันของเจ้าของแท้เนาะ
มากิน งานนอกจะได้ มามาน้องจะอาบน้ำแล้ว
เออ
น้องจะอาบน้ำแล้วมา
เอ๊ะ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 
น้องจะอาบน้ำแล้วทำแล้ว มา อืม ไหนป้าคนหน่อยไปหาหมอกำลังมาก
เออหน้าก็ใหญ่ๆเออขี้โบก็ใหญ่
เอาไปอาบน้ำแล้ว เอาลูกจ้างเจ้ากินต้นละล่างนี่นะ
กินตัว ตัวละล่างในสวนเสแต่กี่ว่าแต่สิบ่ได้กินวันนี้ตัดจนว่าหมดหลัง
ๆหนูคือเลี้ยงง่ายแท้กินหอดต้นอะล่าง
กินทั้งแม่ทั้งลูก
นะ อ๋อเขาคือคือกินง่ายแท้ แต่ว่าพี่ปีบ่ค่อยกินเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาหวัดดีจ้าก่อนเลยปิดคลิปให้แม่ก่อน ก็อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ จ้าสวยๆเร็วๆเร็วๆจะได้พาแม่ตายไปย่างออกกำลังกาย อืม โอ้ยกะกะอ่อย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 เออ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 บายบายอุ้มบาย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 อุ้มบาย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 เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ พาแม่ตายไปออกกำลังกายค่ะ
ครับ
ไป
แดดอ่อนลุ่มตกเลย